มีดทำครัวครับคุณผู้ชมครับ มีดทำครัวถ้าไม่คมแล้ว จะปาดกระดาษ ก็ยังไม่ค่อยเข้านะครับ เนี่ยครับ ต้องใช้แรงเยอะขนาดนี้จริงเหรอครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องพ่อเพลิน Channel นะครับ วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำเคล็ดลับดีๆ ในการลับมีดครับ มีดทำครัวไม่คมทำยังไงครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับฝาน้ำเครื่องดื่มชูกำลังครับ สามารถ นำมาทำเป็น ที่ลับมีดได้ด้วยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งทำให้มีดของเราคมกริบแน่นอนครับ เป็นวิธีง่ายๆ และไม่ยุ่งยาก คุณผู้ชมก็สามารถ นำมาใช้ได้เลยนะครับ อย่าเพิ่งทิ้งนะครับ ฝาน้ำเครื่องดื่มชูกำลังแบบนี้ สามารถนำมาลับมีดได้ด้วยนะครับ ไปเลยครับ ไปดูวิธีทำ และการลับมีดกันเลยนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับ วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำเคล็ดลับดีๆ ในการลับมีด นั่นก็คือนี่ครับฝาเครื่องดื่มชูกำลังครับ ฝาเครื่องดื่มชูกำลังนั่นเองครับ สามารถนำมา ลับมีดให้คมได้นะครับ โดยวิธีง่ายๆ และไม่ยุ่งยากครับคุณผู้ชมครับ มาเลยครับ มาลงมือลับมีดด้วยกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะมาดูด้านในนะครับ ส่วนด้านที่เป็นตัวเวลาปิดฝานะครับ นี่ครับ ตัวนี้แหละครับ สามารถทำให้มีดของเราคมได้นะครับ วิธีการลับไม่ยุ่งยากครับ ให้เรา ทำแบบนี้ครับ ถูไปอย่างนี้ครับ คุณผู้ชมครับ ครับคุณผู้ชมครับ แล้วด้านอีกด้านหนึ่งให้เราถูเข้ามาครับ เวลาถูเราให้ตะแคงนะครับ ตะแคงข้างนิดนึงครับ ถูเข้ามาหาตัวเราประมาณ 10-20 ครั้งนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับ ว่าฝาเครื่องดื่มชูกำลังมันจะเป็นรอยครับ เวลามีดของเรา เสียดสีเข้าไปนะครับ เสร็จแล้ว ให้เรามาทดลองครับ ทดลองตัดกระดาษของเราเนี่ยครับ ที่มันไม่เข้าเมื่อกี้นะครับ เห็นไหมครับ ตอนแรกๆมันไม่เข้า แต่ตอนนี้มันเข้าแล้วครับ ว่ามีดของเรากลับมาคมจริงๆครับ เพียงเราใช้สิ่งนี้ครับ สามารถทำให้มีดของเรากลับมาคมได้จริงๆนะครับ คุณผู้ชมครับ ไปนะครับ ไปที่บ้านไปหามา อย่าเพิ่งทิ้งนะครับ ฝาเครื่องดื่มชูกำลังแบบนี้สามารถทำให้ มีดของเราคมได้นะครับ อีกข้างหนึ่งให้เราลูดเข้ามานะครับ เวลาเราลูดเราก็ลูดแบบนี้ครับ นี่ครับ เสร็จแล้วเรามาทดลองครับ นี่เห็นไหมครับคุณผู้ชมครับ ว่ามีดของเรากลับมาคมจริงๆนะครับ รู้อย่างนี้แล้วอย่าเพิ่งนำไปทิ้งนะครับ ฝาเครื่องดื่มชูกำลังก็สามารถนำมาลับมีดให้คมได้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับสำหรับเคล็ดลับดีๆในการลับมีดในวันนี้ครับพ่อเพลินหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ